สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้องทุกๆคนทั้งในประเทศและต่างประเทศ พอกันวันที่18จ้ะพี่น้องพฤษภาคม68นะจ้ะ เข้าป่าคือเก่าจ้ะพี่น้อง ไม้เก่าไม้เดิมจ้ะภูพระลานสูงอำเภอนาสวยจังหวัดอุบลนะจ้ะ สิสุขสิมานบ่ก็จะมาลุ้นน้ำกันจ้ะพี่น้องแต่ว่ายายกรกับพ่อ นี่แม่ตึงมาไว้ก่อน เป็นคึมๆเนาะ
แม่นฟ้าห้องหึม
โง่ก็เริ่มห่างๆเลย อู้ออกเลิกแห้ง
เอาแน่นี่
ดอกบานมัน
บานแข็งเลย
ขายังแข็งอยู่ ที่ดอกนึงให้จ้ะ มันบ่มันเฮ็ดเนาะ เบิ่งเฮ็ดผึ่งอีตัน ของหุ่มเคยออกก็ออกเป็นบางหุ่มจ้ะ ไม่ได้ออกทั่วไป บางหุ่มก็บ่ออก เดี๋ยวดอกนึง
เห็นไหม อุ้ยบ่เห็นเนาะ
เออกำลังเห็น ไม่ดิ
จ้ะ
สองตัวนี้
จังสี่แล้วมันจังได้บานถึงเนาะ
แม่น ผู้ลูกนี่มีแต่อุนมอินดีเพิ่นมา นี่มันนี่เพิ่นบ่ได้มาแม่สิแม่มาบัดนี้ เพิ่นไปหาอันเฮ็ดผึ้งอีตัน
เด็ดเลยบ่เคยออกได้แบบนี้เนาะ
มันบ่ได้ออกหม่องเก่าเด้เฮ็ด ผึ้งอีตันจ้ะ อีตันจ้ะพี่น้อง ป้าเด็ดผึ้งอีตันใหญ่ สุดยอดเลยงามเฮียง พุ่มนี้ หาเห็นสองดอกเนาะ
แม่น
ไม่เคยเห็น ดอกงามเลยเถอะ
โอ้โหมเฮ็ดผึ้งอีตันโฮมนี่บ่ หาดอกก็แกงอิ่มแล้วเนาะ ดอกใหญ่ คือวันบ่เฒ่าง่ายเฮ็ดโฮมนี่
โอ้เฮ็ดอีหยังเฮ็ดองค์ความมัน
ใช่ล่ะ โอ้
เคลียร์ขึ้นนี่เด้ เพราะว่าแม่นเด้นี่
แม่นน่ะเนาะ
เคลียร์มันก่อน เฮ็ดอยู่นี่
เฮ็ดโอผ่านก็บ่อยากออกหลาย ธรรมดานี่ออกเป็นหมู่
ออกเป็นหมู่หลายเด้อันที่
โอ้ยหมู่ละตาพุ่นติ
แต่ว่าความร้อนเอาแห้งได้หมดเลยพี่น้อง เอา
เอามาหลายมื้อแล้ว
นี่เราโง่ก็เริ่ม ห่างๆแล้ว
เริ่มไหวเนาะ
แม่น
โอ้ เฮ็ดอาตันเลย
ไอ้ก่อนเก็บมา มันอยากบานเนี่ยม่วนนี่บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง
เอาหาอีกบ่
นี่ไงพี่น้องเฮ็ดถึงอีตัน โอ้ ดอกใหญ่คัก แต่ว่าแกงได้อยู่เด้นี่ แต่บ้านนะแต่ว่าแกงได้อยู่ ดอกหนึ่งจ้ะ ไม่เดียว ดอกใหญ่โพด โอ้ยอยากอ่อนเนี่ยนะ จะไปแกงไหนยายก่อนจะไปแกงจ้ะ ก็ถึงตัวเตา ดอกจูมันยังมีอยู่ เถามันเถาลาย
ทั้งนมทั้งบาน
ดีมากเลย
นำเบิ่งเห็ดผึ้งอีตัน หรือว่าเห็ดผึ้งตับเต่า
บานเบิด
นี่ดิ
นั่นละนั่นเลย ได้อีกบ่
ได้แล้วเนาะ นี่ดิ ดอกหนึ่งข้างใน นี่ เอาไป
ดอกอันนี้
ละ นั่น ได้แม่ โอ้โห ดอกบัวพะเวเลยบาดนี้ สดลัวลัวลัวเลย แกง โอ้ย แซ่บ
เนี่ยก่อนเก็บเต็มกระตาแล้วดอกใหญ่
นี่
ดอกนี้ โอ้ย แข็งอยู่ดอกนี้
แข็งอะเนาะ
มาเลย มาเลย
เอา เก็บเอา
เหมือนมันหมดนะ เฒ่าสิได้หลายอยู่ นี่เลยยังอยู่เด้
หอยเดือเพิ่นกิน แล้วคนก็มักซ้ำนี่ได้ล่ะ นี่เด้ นี่เด้ ดอกนี่ได้เป็นยังไงนี่
เออ งามอยู่
เก็บเอา
โอ้ย ตัวหอย ข่อยบ่เตะ
เหยียบห้อยเตะห้อยเหยียบบุญ
โอ้ เอา
นี่ดิ เอาตัวนี้ก่อนนี่
ใส่ เอา
เอาไว้ พอมันแล้วก็เก็บมัน แกงแซ่บคือกันไหน
ก็แกงได้อยู่จ้ะพี่น้อง ว่าก็สิได้เนาะ
ใส่ทางใดบ่
นี่ก็ยังเห็นอยู่
โอ้ ทางไหนพุ่น
นี่ นี่ นี่ออกมาทางนี้
บ่ เอาเก็บ เก็บ เก็บ
โอ้ เสียดายแฮะ บาน มันอัน หวานก่อนพอดีเนาะ นี่ไหนบ่นี่ แม่งกินมัน โอ้ บ่เอาตรงไหนเนาะ
ไป โอ้ เห็ดบดก็ มันออกแต่ยามเฮิงว่ะนี่
เออ
เนาะ
มาอยู่ข้างดอก
นี่ดิ นั่นน่ะ
ไหน
นี่ เบิ่งเบิ่ง ได้บ่ เออ นั่นล่ะ ก็ยังดอกยังน้อยอยู่ เพิ่นนี่แกงส้มปุยรวยเลยเนาะ
นี่เป็นไข่อยู่นี่ เป็นแต่แข็งอยู่ เออ สวยอยู่เนี่ย แข็งดีอยู่นี่ ข้างในสิ โอ้เนาะ มาบ่ทันมัน ตัวนี้มันจะ
หามันอีกเบิ่ง เบิ่งแล้วบ่ ฟังข้างบนหาแล้วบ่ แต่เก่าว่ามันเคยออกหลายเด้อยู่นี่
โอ้ย ตัวนี้แข็งดีอยู่ สองดอกนี่ บ่ได้อีกดอกพี่น้อง ก็แกงได้อยู่ อุ้ย ดอกนี้งามแฮง แข็งเลย เบิ่งดอกนี้ดิ ดอกนี้ก็
ได้อยู่
ใส่ได้อยู่
โอ้ ยังเกี่ยวไปงอมากก็บ่เห็นดอก
นี่ เห็ดเผิ้งขาวน้อยจ้ะพี่น้อง นี่ ตาย
ดอกใหญ่เนาะ
เออ แมงกิน อู้ เสียดายแฮง
ใส่ได้อยู่ดอก
ใส่ได้อยู่ หนานวลจ้ะ
แกงได้อยู่
ใส่เดียวกันเบิด
มันบ่อ่อนเอแหละนะ
แกงบ่นี่
เอา เอา
เป็นบ่เอาน้ำเอาอันเนาะ
นี่ดิ
ยังกินตัวนี้
แข็งอยู่
กินดิ
เฮ้ย เบิ่งเบิ่ง
บ่ได้อยู่
เบิดแล้วบ่
หนานวลจ้ะ ผึ้งแดงหลังแตกจ้ะ อู้ กรอบเนี่ย เห็ดหน้าแดงจ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะ เดี๋ยวขึ้นหางกับพญาคอน กำลังดอกงามๆ เลยจ้ะ กระดอกจุ่มๆ เลยจ้ะ แดงหลังแตกจ้ะ คือจีหนอนอยู่พี่น้อง คือจีหนอนอยู่ แดงหลังแตกจ้ะ อีกดอกหนึ่งจ้ะ จากบ้านแล้วจ้ะ โอ้ เอาเลยพี่น้อง ใส่บ่ได้เลย เห็ดผึ้งหวานจ้ะ ดอกนี้เห็ดผึ้งส้มจ้ะ ผึ้งแดงจ้ะ เห็ดผึ้งเขาจ้ะพี่น้อง เห็ดผึ้งเขาดงจ้ะ ดอกนึง ดอกงามเลยนะ ป๊าด ดอกนึงจ้ะ พี่น้อง ผึ้งเขาดงจ้ะ แมงกิน แมงกินเบิด งามเลย ดอกนี้จ้ะ มีคนก็จะไปใส่ บ่เว้าดังดอกพี่น้อง เดี๋ยวคนสิมาหานำ แดงหลังแตกจ้ะ พี่ดอกนึงจ้ะ สองดอก จีน้อยก็มีเด้อพี่น้อง เห็ดผึ้งแดงนี่ อุ้ย จีน้อยมันหลายอยู่นี่ แสดงว่ามันสิออกหลายอยู่เด้อพี่น้อง ดอกนึงจ้ะ อุ้ย ดอกน้อยมัน ดอกน้อยมันหลุดเลยพี่น้อง โอ้ย โอ้ แม่นแม่นมันนี่ โอ้ย หลุดซ้ำ โอ้ย หลุดเอาหลุดละ หลุด พี่น้อง ดอกนึง โอ้ย กำลัง เห็ดผึ้งแดงกำลังแตก ดอกงามอยู่ นี่ดอกงาม นะ เห็ดผึ้งน้ำอ้อยจ้ะ โอ้ย ดอกใหญ่อยู่ ใส่ได้อยู่เด้อนี่พี่น้องเอ้ย
เต็มตาไว้ได้เนี่ย
ดอกใหญ่แฮงนะ
บางท่านเขาเอิ้นเห็ดผึ้งขาขนบ่ โอ้ย ครับ ครับ ครับ
นะ
ด่างผึ้งย่างแขนอันตันเลย โจมมาเลยยายกร
ใส่ได้อยู่เด้อพี่น้อง
ไป
สิได้หลายเนาะ เต็มกระตานี่เด้อ นี่สองดอก ดอกบาน ดอกหนึ่ง ตัวนี้ยังหนุ่มอยู่ แต่ว่าแมงกิน ดอกใหญ่ไหวบ่ตัว
ไหวบ่
แต่ว่าดอกแข็งนี่เด้ล่ะ
แข็ง เอาดอกมัน
แกงเนาะ
แกงแซ่บเลย หาเบิ่งอีกเบิ่ง ต้องมีหมู่มันล่ะ
แข็งตันจ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะ นี่ดอกมีนมจ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะ อันนี้จุ่มๆ จ้ะ จุ่มๆ เลยจ้ะพี่น้อง อีกดอกหนึ่ง เห็ดผึ้งอีตันห่มนี่ยังหนุ่มอยู่จ้ะ ดอกแข็งๆ อยู่จ้ะพี่น้อง ยังหนุ่มเลย
เก็บเอาเลย อีกสองดอก หาหมู่มัน บ่ทันเห็นอยู่ มันสิออกหน่อยแท้ แม่งแทะแน่ แขนตัดเลย หามาอีก
เห็ดผึ้งหวานจ้ะ
โอ้ ดอกงามเนาะ
ดอกนี่ หมู่มันอยู่รวมพี่จ้ะ
ที่เอาตัวเทิงก่อน เอา บ่เห็นเลย ออกฮอบกกเชียงใหม่เลยเนาะ
แม่น เชียงใต้
นั่น นี่
เห็ดผึ้งหวาน
ออกเป็นหมู่เลยบาด โอ้ย เอาเห็ดผึ้งหวานไปก้อยมา
อันนี้ขึ้นมา เห็ดแต่อันนี้เขากำออก เห็ดผึ้งแดงของออกนะ เขากำผึ้งหวานจ้ะ
บางท่านก็เอิ้นข้าวก่ำเนาะ
แต่ก่อนก็เอิ้นข้าวก่ำเด้อพี่น้อง
บางท่านก็เอิ้นผึ้งหวาน
เออ เอิ้นผึ้งหวาน
ออกรอบเลยเงา
แต่พ่อแต่แม่ก็เอิ้นเห็ดผึ้งข้าวก่ำนะ พ่อแม่พาเอิ้นแต่น้อยๆ มันอยู่นี่แหละ เพิ่นพาเอิ้นเห็ดผึ้งหวานก็เลยเอิ้นเพิ่น
เบิดบ่
เบิด มาพี่น้องมาสรุปยอดเห็ดจ้า เห็ดหลากหลายชนิดเนาะจ้ะ เป็นเห็ดผึ้งอีตันแน่ เห็ดผึ้งหน้านวลแน่จ้ะพี่น้อง อ้อ เห็ดหน้านวลเนาะจ้ะ <laughs> ลืมข่าว กะเห็ดผึ้งหวานแน่ เห็ดผึ้งแดงหลังแตกแน่จ้ะ เห็ดผึ้งข้าวดงก็ได้จ้ะพี่น้อง กะเป็นเห็ดละโงกจ้ะ เห็ดละโงกก็ได้แกงหนึ่งแหละจ้ะพี่น้อง มันกะเริ่มเบาบางแล้วเนาะ ละโงก กะเป็นเห็ดเผิ้งจ้ะ หลากหลายชนิดเนาะจ้ะ เอา คลิปนี้ก็ฝากลาพี่และน้องกลับบ้านนะจ้า ก็ฝากกดไลค์กดแชร์จ้ะพี่น้อง กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนจากช่องหนูกร Channel มื้อหน้าพ้อกันใหม่จ้า คลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆ จ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ